กินดีๆ อยู่ก็ออกมาเลยไปถั่วที่ตัวแดน สบายดีพี่น้องค่ะแม่
สุขสบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกๆ ท่านภายในประเทศและต่างประเทศ อยู่ดีมีแฮง
กินอันไหนเดียวหรือว่ากินจะสิบ่
ทุกๆ ท่านพี่น้องเอ้ย สบายดี FC อาเต้แม่ใหญ่เขียว อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็ง มั่นยืนรุ่งเรืองทุกๆ ท่านพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งพระเอกซ่องกินข้าวพี่น้องเอ้ย เห็นกล้องมายามใดสะดึงสะหนึ่งใส่พี่น้องเอ้ย พระเอกซ่องก็ได้ สงสัยพระเอกซ่องบ่เต็มร้อยอยู่พี่น้องเอ้ย
บอกมาม่า เฮ็ดนะ บ่กินบ่
บ่จักพาหมออึกกระทึกหนึ่งน้องเนาะพี่น้อง
ลม ลม กินดีๆ กินดีๆ ผู้ใดคือยังตักกินดีๆ อยู่ กิน
ลองส้มพระเอกซ่องกินข้าว กินค่ะ FC อาเต้แม่ใหญ่เขียวกินข้าวนำอาเต้เด้อ แซ่บๆ นำอาเต้เด้อ
สบายดีป้าลุง
เพิ่นกินกับหยังลูกอะนะ ฮะ
กินกับไข่กับน้ำซีอิ๊ว
ไข่น้ำซีอิ๊วพี่น้องเอ้ย พระเอกซีอิ๊วเพิ่นว่า
สบายดีป้าลุง ไป
ฮ้องป้าลุงกินข้าวซะลูกหลาคนฮู้ นั่น คนบ่ฮู้อันนี้นะ
ป้าลุงกินข้าวนำแต่เด้อ ฮ้อง
จูเอื้อยไปแล้ว ไปบุบนะ
ยังที่ประตูทางยังทันได้ไข
เอาผ้าแพรเด้อ เกียมให้น้อง
ที่แพร
ไปพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง ยังมัดผมถามแม่อาเต้ แม่อาเต้สิพาไปซื้อเครื่องอีกแล้วมื้อนี้
หลานสาวเพิ่นสิพากันไปซื้อเครื่องกับแม่อาเต้เนาะ จักค่ำมืดพู้นแหละ เผื่อมาฮอดนี่เนาะ
มืดคู่มื้อพี่น้องเอ้ย บ่มีมื้อใดบ่มืด
<laughs>
มื้อใดก็จนผูกตะเวนตกดินปลูก ปลูกยังบ่พอ 3 ทุ่ม
เพิ่นสิไปเที่ยวในเมืองได้ หลานสาวผู้ขางามได้ สาวสุย ปิ่นหน้ามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งดูพู้น แต่งโตเนาะ โอ้ย ส่ำอันสาวเกาหลีโลดนะ
เสื้อตัวนี้ซื้อได้ 2 ปีแล้วพี่น้อง เอื้อยซื้อให้
เอื้อยเพิ่นอยู่เมืองนอกซื้อให้
เอื้อยอยู่เมืองนอกซื้อให้ ซื้อได้ 2 ปีนี่ บ่แม่น บ่แม่น 2 ปีเลย บอกไป บ่ฮอด 2 ปี
แย่งซ้ายแย่งขวาอยู่
ซื้อวางอันนี้นะ วางขึ้นสวรรค์นี่บ่ฮอดแล้วเว้ย ยังบ่ทันฮอดปีสมบัติ วางขึ้นสวรรค์ วางขึ้นฟ้า
ถืกกับสีนะนาง เสื้ออันนี้ ถืกกับสีคนละ เออ
งามบ่
งามแบบสินะ เสื้อแม่อาเต้คือเพิ่นซื้อมาแบบสิมานุ่งแน่
หานุ่งคืออยู่บ่ตัว
นุ่งคือ นุ่งคือสีนี่ พู้นพระเอกซ่องเป็นหยังอีกพี่น้องเอ้ย ลองชมเบิ่งพระเอกซ่อง เสียงอื้ออะอื้ออะอยู่พี่น้องเอ้ย
เป็นหยังคน ให้มันเห็นเลย
มันคือว่าจ่อยลง
พี่น้องเอ้ยลองส้มเบิ่งพระเอกเบิ่งดูพี่น้องเอ้ย กินหยังลองส้มเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโพ โอ้
เห็นแกน
เห็นแกนหมักม่วงเปื้อนกะเอาอันน่ะวางสาขาน้องในลูกนั่นน่ะ
เอ๊ะนะ
แพ้น่ะ สิพระเอกสิได้อาบน้ำอะไรหนาวๆนี่
อาบน้ำบ่ฮัม อาบน้ำบ่ อาบน้ำบ่
ห้องพี่น้องกินน้ำซะลูกล่ะ
ไม่ได้เห็นแกนม่วงเต้น
อ่ะ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้กับเขาในเมืองกับสาวซุยอีกแล้วไปซื้อเครื่องอีกแล้ว
แม่
อัน FC สาวซุยถามว่าเป็นหยังคือบ่เอาน้ำอัน บริษัทราคาสิถูกกว่าเขาส่งฮอดบ้าน ราคาบริษัทก็เอาคือกันพี่น้องเอ้ยบางสิ่งบางอย่างกับ มันบ่มีในบริษัทก็ได้ไปเอาเองถ้าบริษัทครบมันบ่ครบจักเทื่อ ราคาบริษัทก็ บางบริษัทก็แพงกว่าไปเอาอยู่กับบ่อนมันอีกเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันไกลบริษัทก็ตั้ง60-70 กิโลก็มาส่ง เขามาส่งกับบ่ฮอดอันบ้านซ้ำดอกเอาเครื่องหลายกะเขาเจ้าฮอดแต่ปากซองทางมันยากเข้าบ้านเขาเจ้าบ่เข้ามา
ได้เป่าเองคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ได้ไปเอาเองคือเก่าพี่น้องเอ้ย
มีค่าสำเก่า
ก็เลยได้อันไปเอากับที่ผัดได้เลือกเองได้ได้เลือกเองได้ผัดเฮาซับกันได้ แต่ละสีมันซับกันได้ถ้าบริษัทถ้าบ่ แต่ละสีละสีถ้าบ่เต็มแก๊สเพิ่นบ่ส่งให้เนาะมันต้องเอาเป็นแก๊สแล้วก็ถูกสีแก๊สไผแก๊สมันโอ้ยแนมใส่แผกกล้องอีแม่ใส่ตาดิมั่วตาดิ
โอ้ย เพิ่นเปิดแผบบ่
ก็เว้นก็เปิดแผ่นให้เขียว
<laughs> มาหมดให้แม่เฒ่าแน่
จน สิตัดเล็บก็จนบ่เห็นหุ่ง
ให้พี่บ้านเนาะพี่น้อง
พระเอกเอ้ยพระเอกเอ้ย ป๊าดโธ่ยังมาเห็นแบบนี้
ก็ว่ามื้อสุดท้ายเลยเนาะสิไปกับสาวซุยมื้อพี่น้อง พอมื้ออื่นจะพาเวียกแล้วลงซักยาลงยาฆ่าไม่ท้องแล้ว ก็สิได้โจ๊ะเลยไปเอาเครื่องกัน สิได้ ว่างเฮ็ดตั้งแต่กลางคืนบัดนี้
เจ้านำเนาะเวียกเพิ่นมีพี่น้องเอ้ย
กลางเว้นก็คาเวียก ตัดเล็บก่อน
สบายดีเพิ่นน่ะแม่ลูกได้เห็นได้บักม่วงเนาะ
เงาก่อน
ป๊าดโธ่เห็นคักเห็นแน่
เห็นแกนมะม่วง
เห็นแก่นบักม่วง
ของหมักเพิ่นได้ มะม่วงกินเบิดเทื่อละหน่วยสองหน่วย
แนวมักเพิ่นน่ะแม่นบักม่วงอาเต้น่ะพี่น้องเอ้ย
มะม่วงกับมะกล้วย
บักกล้วย
หมากไม้อย่างอื่นบ่กิน
แม่นแม่น ขอบคุณทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อ FC อาเต้แม่ใหญ่เขียว กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาถึงปัจจุบันนี่ก็อยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนรุ่งเรืองทุกๆท่านพี่น้องเอ
เอาไปไว้ลูกล่ะไป้ถิ่มไว้
ย ไปถิ่มซะลูกล่ะ โอ้ย อันสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ก็ลูกจะแม่นขี้คุยเนาะ พู้น
เฮ็ดงามๆ นี่ก็ซื้อสลิปมาให้ใหม่นี่ อ่ะ ลูกยืนดู ลูกยืนดู อ้าว เหี่ยวบ่คือเหยียบเอามาอีกแหละ
<laughs>
เหี่ยวใส่สลิปอีกแหละ อุ้ย
เหี่ยวซึมอยู่เลยๆ แท้บ่
เหี่ยวซึมตลอดใส่สลิปนี่ เบิ่ง ลูกดู ลูกดู ลูกโซ่ดูฮะ ลูกโซ่ดู
ลูกโซ่เบิ่งลูก ว้า
น่ะ เก็บแหนต่อ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย เอาไปถิ่ม เอาไปถิ่ม ขี้เดียดเด้ โอ้ย พอ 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 ขี้เดียด ขี้เดียด
ปา ปาซะลูกหล่ะ ปาซะ
คนมาน้องๆ คน
ขี้เดียดลูก โอ้ย พ้นมานอนน้องในลูก มันสิบายเปื้อนไปทั่วทีปเลยน้องนะลูก
เอาน้องไป
เออ
มา มา
โถลูกเอ้ย ไป ไป ไปลูก ไป อายท่านผู้ชมลูก ไปนี่ ไป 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 ไป
แล้วแหละ ไป
ออกมา มือไอ้กับเพื่อนนี่จับแก้มหัวน้องหัน
ไปลูก ไป ลง ลงลูก
แม่บ่ซื้อรถอันปั่นปูนมาให้ได้จ้ะ
เออ ว่าจะได้
แม่บ่ซื้อรถปูนมาให้
ลงลูก ลงแน่ ไปล้างมือลูกไป
เรื่องไปนำ
บ่ แม่ไปเวียก
กาเกียมเลยเนาะ อาเต้เนาะ
แม่ไปเวียก มันสิไปนำแม่ยา
เพิ่นสิไปแล้ว
แม่สิไปซักยา
ลูก มากินข้าวนำเด้อ มา สบายดีป้าลุง
โอ้ย ขอบใจลูก ข้าวนำเต้เด้อ เพิ่นว่า มากินข้าวต่ออีกได้พี่น้องเอ้ย แม่อยากไป เพิ่นอยากไปนำแม่เนาะ บาดแม่ไปวิทย์แล้วมากินข้าวต่ออีกพี่น้องเอ้ย นะ ไปทางใดอีกแหละบาดนี่ หลังจากนั้นมากินต่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย แล่นออกแล่นเข้าก็ทอกันเนาะ หล่าสิกินเบิดอยู่บ่ลูกบ่
ว่าเรื่องกินนำ
บ่ให้ป้าลุงกินนำ ย่านบ่อิ่มบ่ คือฮ้องป้า
กินเบิดเนี่ย
คือฮ้องป้าลุงสินะ เป็นจานบ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ ต้มไข่ใส่น้ำซีอิ๊วแล้วใส่กินกับข้าวเจ้าเนาะ ลองส้มไปเรื่อยๆ พี่น้อง เพิ่นสิเบิดอยู่บ่เนาะ ข้าวเป็นจานบ่พี่น้องเอ้ย ลองเบิ่ง โอ้ย เบิดอีหลีพี่น้องเอ้ย <laughs> พ่อจะบ่ให้ป้าลุงกินนำ ย่านเบิดบ่ลูกบ่ ย่านบ่อิ่มบ่
ย่านเบิด
อาเต้ย่านบ่อิ่มบ่ลูก
ย่านเบิด
ย่านเบิด <laughs> หมด
ย่านป้าลุงกินเบิด
ย่านป้าลุงกินเบิดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ส้มเบิ่งนำกันพี่น้อง คนขี้ถี่เด้อ อันนี้นะ สมมาพอควรแล้วพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เขียวสิโพสต์คลิปเมียในก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาเต้แม่ใหญ่เขียวเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจสู้ๆ ต่อไปพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ท้ายสุดขออวยชัยให้พร คุณศรีพระรัตนตรัยแก้วทั้งสาม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกจงบันดลบันดาลปกปักรักษาครอบครัวของพวกท่านให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็ง มั่นยืนรุ่งเรือง สุขกายสุขใจด้วยเทอญ สบายดี บ๊ายบาย อาเต้เอ้ย บ๊ายบายเพิ่นลูกหลา โพนพี่น้องเอ้ย จะแม่นปีศาจหรือพระเอก โอ้